สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ กับคอนเซปต์ที่ว่าถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับ กับช่วงมีความรู้กับตู้แก้วนะครับ คลิปนี้จะทำให้น้าๆน้องๆนักตกปลาหน้าใหม่ๆ ได้เข้าใจวิธีการขึ้นชุดสายหน้า และวิธีการตั้งตกในลักษณะงานต่างๆ โดยละเอียดผ่านตู้แก้วนะครับเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีเทคนิคการขึ้นชุดสายหน้ามานำเสนอเพื่อนๆเช่นเคยนะครับวันนี้จะว่าด้วยเรื่องของชุดสายหน้าแบบ balance แตะยกสูงตั้งเก้าตกสองนะครับก็ข้อดีของการตั้งแบบนี้นะครับจะเหมาะกับหมายบ่อเหมาชั่วโมงน้ำเดือดมากๆนะครับที่ต้องการความรวดเร็วนะครับต้องการเก็บตัวปลาให้ไวนะครับการตั้งตกแบบนี้จะช่วยได้นะการตั้งตกแบบนี้เนี่ยจะมีวิธีการเซตเหยื่อเป็นลักษณะเหยื่อผงนิ่มๆนะครับเราจะให้เหยื่อหลักเหยื่อผงนิ่มๆเนี่ยเป็นทั้งตัวอ่อยและตัวปิดเกมนะครับข้อดีของมันนะข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับการตั้งตกแบบนี้ถ้าเหยื่อเราหมดเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าตอนนี้เหยื่อของเราเนี่ยหมดแล้วนะครับจะมีวิธีการตั้งตกง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะฮะวันนี้ผมจะมาทำการเซตเหยื่อแล้วโยนลงน้ำให้เพื่อนๆดูอาการของตัวทุ่นกับตัวเหยื่อนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้เซตเป็นเหยื่อผงนิ่มๆนะครับจะไม่มีตัวชิ้นเกี่ยวด้านในนะจะเป็นเหยื่อหลักผสมแบบผงนิ่มๆนะครับให้เป็นทั้งตัวปิดเกมและเป็นตัวอ่อยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมไปด้วยกันครับ ครับผมก่อนอื่นเรามาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันก่อนเลยนะครับก็การตั้งตกแบบนี้นะครับสามารถตั้งตกได้ทุกระยะคันนะครับสอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่นะครับตกได้ทุกระยะคันนะครับก็สายเมนหลักจากปลายคันนะครับเราจะมาเจอตัว stop line ตัวบนสองตัวนะครับแล้วก็ที่เสียบทุ่น stop line ปิดสองตัวนะครับสองตัวบนทำหน้าที่ mark ระดับน้ำจุดตกสองตัวล่างทำหน้าที่ล็อกตัวทุ่นนะครับเวลาเราวัดแรงๆตัวทุ่นจะได้ไม่เคลื่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับโดยเฉพาะบ่อเหมาชั่วโมงน้ำเดือดเนี่ยถ้ามัวแต่ไปดึงนั่นลูดนั่นลูดนี่นะครับมันเสียเวลานะครับเราจะเก็บตัวปลาได้ช้านะครับนะนี่ชุดทุ่นนะครับเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอชุดตะกั่วนะครับชุดตะกั่วผมใช้เป็นท่อพันตะกั่วเหมือนเดิมนะ stop line ตัวบนหนึ่งตัวท่อพันตะกั่วพันตะกั่วไปเรียบร้อยนะแล้วก็ stop line ปิดหนึ่งตัวนะครับเสร็จปุ๊บก็ลูกหมุนนะครับเบอร์เล็กสุดนะเบอร์ สาม เอส นะครับเป็นลูกหมุนที่ใช้กับงานตกกุ้งบ่อปูนนะครับผมชอบใช้ตัวเล็กๆนะเสร็จปุ๊บก็ชิ่งหน้าใส่ไว้เลยนะครับเพื่อนๆชิ่งหน้าใส่ไว้เลยสิบเซนนะครับสิบเซนถึงสิบห้าเซนนะครับแล้วแต่เลยนะแต่ผมชั่วโมงน้ำเดือดอ่ะปลามันจะไม่ค่อยระแวงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นชิ่งผมจะใส่แค่สิบเซนนะครับตะขอผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับนะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะก็ชุดใส่หน้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการวิธีการเลือกตัวทุ่นนะครับให้เหมาะกับงานนะทุ่นวันนี้ผมจะใช้เป็นทุ่นเบอร์สองนะครับงานเก้าข้อสีของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะ ใช้เป็นทุ่นเบอร์สองนะครับทุ่นที่จะตกในลักษณะงานแบบนี้เนี่ยควรเป็นทุ่นหางกลวงนะครับหางกลวงนะกี่ข้อสีก็ได้นะครับกี่ข้อสีก็ได้วันนี้ผมใช้เป็นเก้าข้อสีนะแต่ขอให้เป็นทุ่นที่มีแรงยกตัวนะครับแล้วก็หางกลวงนะครับทำไมถึงหางกลวงหางกลวงเนี่ยมันจะมีแรงยกตัวในหางอยู่แล้วนะเพราะว่ามันมีอากาศด้านในนะครับการตั้งตกแบบนี้เนี่ยควรจะใช้เป็นหางกลวงน่าจะดีกว่านะครับนะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับนะวิธีการเลือกตัวทุ่น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับวิธีการตั้งตกก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่สองขั้นตอนสามารถตกจริงได้เลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งตกกันนะครับวิธีการตั้งตกขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะก็คือการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยการใส่ชิ่งหน้าให้หมดเลยนะครับแล้วก็ลูด line stopper นะครับที่มีตัวทุ่นเนี่ยมาใกล้ๆกับชุดตะกั่วนะครับเราจะโยนลงน้ำให้อยู่ในลักษณะลอยนะครับเราจะให้ชุดตะกั่วชุดนี้นะครับดึงตัวทุ่นนะครับให้ตัวทุ่นโผล่เก้าข้อสีเลยนะครับวันนี้เราตั้งเก้าตกสองนะให้อยู่ที่ประมาณข้อสีดำๆนะฮะบน body ทุ่นนิดหน่อยนะครับนะข้อสีดำๆตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหม ตรงนี้นะตรงนี้นะ ให้เลยตัว body ทุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับโดยการโยนลงน้ำเลยนะตัวนี้ผมได้ทำการตัดแต่งตะกั่วรอไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้รวดเร็วต่อการถ่ายทำนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใส่ใหม่ก็ค่อยๆเล็มนะครับค่อยๆเล็มนะครับเพราะว่าการตั้งตัวแบบนี้เนี่ยสำคัญมากนะให้อยู่ตรงประมาณข้อดำตรงนี้นะให้ให้เลยจาก body ขึ้นมาสัก สองมิลนะสองถึงสามมิลนะนิดหน่อยนะก็โยนลงไปเลยนะครับ อ่า ใส่เป็นหลักเอาลงไปหน่อยนึงนะครับกดทุ่น นะประมาณแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม นะขั้นตอนที่หนึ่งนะเนี่ยฮะชุดตะกั่วลอยตะขอลอยนะครับนะอยู่ข้อดำนะครับนะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะนะแบบนี้นะขั้นตอนที่หนึ่งครับชั่งทุ่นกับชุดตะกั่วนะครับนะเห็นไหมให้โผล่เก้าข้อสีนะครับให้อยู่ที่ข้อดำนะครับแบบนี้นะอ่าตรง body ทุ่นด้านบนนะครับเลย body ขึ้นไปสัก สองถึงสาม มิลนะครับเนี่ยตะกั่วลอยนะ ตะขอลอยนะครับนะตะขอเบอร์หนึ่งนะ อ่านะฮะขั้นตอนที่หนึ่งครับจบลงไปนะก็ ตั้งไว้ที่ body ทุ่นเลย body ทุ่นขึ้นไปสัก สองถึงสาม มิลนะครับนะประมาณแบบนี้นะถือว่าใช้ได้แล้วครับอ่ะขั้นตอนที่หนึ่งครับจบลงไปนะครับชั่งทุ่นกับตะกั่วนะต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สองก็คือหาระดับน้ำจุดตกนะครับโดยการใส่ยางลบไว้ที่ตะขอนะครับขั้นตอนการตั้งตกเนี่ยจะเหมือนการตั้งตกแบบ balance ทั่วไปเลยนะครับคล้ายกันนะครับต่างกันที่การเซตเหยื่อเวลาใส่นะครับแล้วก็ เราจะตั้งไว้สูงหน่อยนะฮะแค่นั้นนะก็ทำการรูด line stopper ขึ้นนะครับขั้นตอนที่สองนะหาระดับน้ำจุดตกนะครับเราจะหาไว้ที่สองข้อสีนะเพื่อนๆนะ สองข้อสีนะครับสองหรือว่าสามข้อสีก็ได้นะแต่ผมจะส่วนใหญ่ผมจะตั้งไว้น้อยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวทุ่นมันจะดึงตัวเหยื่อให้ลอยจากพื้นค่อยๆลอยจากพื้นอยู่แล้วนะครับถ้าเราเซตเหยื่อเป็นลักษณะเหยื่อผงนิ่มๆนะ นี่ยังไม่ได้นะตั้งไว้ สองข้อสีอ่ะดูครับ กดดู อ่าสองข้อสีแบบนี้นะฮะถือว่าใช้ได้นะโผล่สองข้อสีนะครับนะนะชุดตะกั่วนะตะขอแตะพื้นนะครับลักษณะแบบนี้นะถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือหาระดับน้ำจุดตกไว้ที่สองข้อสีนะเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้เพื่อนๆดูนะครับขั้นตอนที่สองครับเพื่อนๆนะหาระดับน้ำจุดตกไว้ที่สองข้อสีนะครับ นะที่เหลืออยู่ในน้ำหมดเลยนะครับนะ มาชุดตะกั่วนะครับนี่ครับตะขอแตะพื้นนะครับนะมียางลบนะ นะ ลักษณะแบบนี้นะฮะถือว่าใช้ได้แล้วครับตั้งเก้าตกสองนะครับ ก็จบลงไปฮะเพื่อนๆสองขั้นตอนง่ายๆนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการชั่งทุ่นกับตัวตะกั่วนะครับโดยการใส่ชุดใส่หน้าทั้งหมดนะให้ ตัวตะกั่วนะครับดึงตัวทุ่นให้อยู่บน body ทุ่นด้านบนนะครับให้เลยจากตัว body สัก สองถึงสามมิลนะครับสองถึงสามมิลนะขั้นตอนที่สองก็คือหาระดับน้ำจุดตกไว้ที่สองข้อสีนะครับชุดการตกแบบนี้นะฮะจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับว่าเป็นลักษณะ balance แตะเบานะครับ balance แตะเบาๆนะครับเพราะว่าเรายกตัว ทุ่นไว้ค่อนข้างสูงนะครับแรงยกตัวของทุ่นเนี่ยจะมีผล ให้ตัวเหยื่อเนี่ยค่อยๆลงไปแตะพื้นนะครับเพราะว่าเรายกไว้ตั้งเจ็ดข้อสีนะครับชุดการตกแบบนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้กับหมายธรรมชาตินะครับที่เราตกในลักษณะตกหน้าอ่างนะตกหน้าอ่างเนี่ยมันจะมีก้อนหินนะครับเรียงยาวลงไปนะครับลงไปเรื่อยๆนะถ้าเราเป็นลักษณะแตะหนักๆหรือว่าตกไม้ตายเนี่ยตัวตะกั่วหรือว่าตัวเหยื่อเนี่ยมันจะเข้าไปติดตรงร่องหินนะครับการตั้งตกแบบแตะเบาๆเนี่ยตัวเหยื่อจะค่อยๆโรยตัวลงไปนะครับแบบเบาๆนะเนื่องจากตัวทุ่นของเราเนี่ยเราตั้งไว้สูงนะครับเราตั้งไว้สูงแล้วก็ตัวทุ่นมีแรงยกตัวค่อนข้างสูงเนี่ยตัวเหยื่อจะค่อยๆลงไปแตะพื้นนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าบ่อเหมาที่มี ใบไม้ตกในบ่อเยอะๆเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับเพราะว่าตัวเหยื่อจะค่อยๆลงไปแตะนะแตะถ้าไปแตะตรงใบไม้เนี่ยตัวทุ่นอาจจะโผล่เป็นสี่ข้อสีห้าข้อสีแบบนี้ก็ถือว่ายังตกได้นะฮะเพราะว่าเรายกไว้สูงนะตัว เหยื่อเราเนี่ยจะลงค่อยๆโรยตัวลงไปนะครับเพราะว่าตัวทุ่นมันมีแรงยกตัวดีอยู่แล้วนะครับจะค่อยๆลงไปแตะมาอ่าเขาเรียกแตะเบาๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันนะครับวิธีการผสมเหยื่อนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับที่ใช้กับบ่อเหมาชั่วโมงน้ำเดือดนะครับเป็นลักษณะเหยื่อผงนะเหยื่อหลักเป็นเหยื่อผงนิ่มๆนะครับก็เป็นทั้งช่วยในเรื่องของการอ่อยแล้วก็เป็นตัวปิดเกมในตัวนะครับนะ ครับผมเดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันนะครับเป็นลักษณะเหยื่อผงนะครับเหยื่อหลักเป็นผงนิ่มๆนะครับนะวันนี้ใช้เป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับผสมให้เพื่อนๆดูนะสักนิดหน่อยนะ อ่าใส่เข้าไปครับสักนิดหน่อยนะ ถ้าเป็นบ่อเหมาจริงๆนะผมก็จะเพิ่มแดงเหนือเมฆนะแล้วก็ชิปนะแต่วันนี้ไม่ใส่นะครับ ก็ผสมให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ ก็วิธีการนะครับก็ เราจะค่อยๆใส่น้ำนะครับเพื่อนๆอย่านวดนะให้ใส่น้ำแล้วก็คนให้ตัวน้ำเนี่ยมันแตกแตกตัวให้ ทั่วๆเหยื่อนะครับทั่วๆเหยื่อนะก็ค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่นะ ใส่ปุ๊บก็คนนะครับเพื่อนๆคนนะ แบบนี้ยังไม่ได้นะ นิดนึง ใส่น้ำปุ๊บแล้วก็คนนะครับให้น้ำมันกระจายทั่วๆเหยื่อนะเพื่อนนะเห็นไหมคนนะครับคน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 อย่านวดนะครับคนให้เหยื่อมันเป็นลักษณะเป็นผงเรื่อยๆนะ การตั้งการ การผสมแบบนี้นะเพื่อนๆควรจะค่อยๆใส่น้ำนะครับค่อยๆใส่น้ำนะอย่าเพิ่งใส่ทีเดียวนะครับ ให้เหยื่อมันเป็นลักษณะผงนะ อ่าถ้าเราใส่เยอะไปเนี่ยมันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับทำให้อ่ามันเป็นเหนียวไปนะครับตรงนี้เราจะตีเป็นผงนะครับผงนิ่มๆนะ ผงนิ่มๆนะ อ่าลักษณะแบบนี้เห็นไหมเป็นผงนิ่มๆนะเดี๋ยวให้เหยื่อมัน ดูดน้ำก่อนนะครับให้เหยื่อมันดูดน้ำนะ โดยการคนนะครับให้อากาศกับน้ำแล้วก็ตัวเหยื่อมันเข้ากันนะครับเหยื่อก็จะกลายเป็นผงนิ่มๆนะครับนะผงนิ่มๆนะ อ่าผงนิ่มๆนะครับ ผงนิ่มๆก็จะช่วยในเรื่องของการแตกตัวนะครับจะกลายเป็นตัวอ่อยอ่าด้วยนะอ่อยไปในตัวแล้วก็เป็น ตัวที่อยู่ด้านในที่โดนแรงบีบเยอะๆเนี่ยก็จะจับตัวเป็นก้อนนะครับนะลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าเป็นผงนิ่มๆแบบนี้นะฮะ ตีให้อากาศมันเข้ากับตัวเหยื่อนะครับ อ่าประมาณแบบนี้นะเพื่อนเห็นไหม นะประมาณแบบนี้ครับเนี่ยเป็นผงเป็นผงฟูๆแบบนี้นะฮะเห็นไหม ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะ นะฮะ ฟูแบบนี้อ่า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทำการโยนลงน้ำดูนะครับว่าตัวเหยื่อจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับตัวเหยื่อเนี่ยอันดับแรกนะครับ ถ้าเราวิธีการใส่นะครับเราจะใส่แบบจับจีบนะครับจับจีบนะ ก็นำเหยื่อมาแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นบ่อเหมาชั่วโมงน้ำเดือดนะครับมันต้องการความไวนะผมจะดึงเหยื่อขึ้นมาปุ๊บแบบนี้นะครับวางตะขอแล้ว วางตะขอปุ๊บแล้วก็บีบมือเดียวเลยนะครับบีบมือเดียวเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหม มันจะไวนะครับไวกับบ่อเหมามากๆนะไม่ต้องมานั่งใส่ชิ้นเขียวแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาจับจีบอีกนะครับมันจะเสียเวลานะตัวนี้ก็พร้อมอ่อยได้เลยนะครับนะพร้อมอ่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองโยนลงน้ำดูนะครับนะ ตัวเหยื่อก็จะโรยตัวตั้งแต่ด้านบนลงไปเลยนะครับเป็นลักษณะอ่อยไปเลยนะ เห็นไหม กดสายให้จมนะฮะเห็นไหม ค่อยๆลงไปแตะนะครับแล้วก็ตัวนี้สองข้อสีนะครับตัวเหยื่อก็จะค่อยๆแตกตัวแตกตัวเรื่อยๆนะครับชั่วโมงน้ำเดือดเนี่ยปลามันจะเยอะนะครับปลามันจะเข้ามาเล็มตัวตัวเหยื่อนะพอเล็มปุ๊บเนี่ยตัวเหยื่อก็จะค่อยๆแตกตัวนะครับค่อยๆแตกตัวเรื่อยๆนะนะตัวนี้ตัวทุ่นจะค่อยๆยกนะครับนะเห็นไหม ตัวทุ่นจะ ตัวทุ่นจะค่อยๆยกเหยื่อขึ้นนะครับยกเหยื่อขึ้นจากพื้นนะเห็นไหม รอมันแตกตัวไปเรื่อยๆนะถ้าเหยื่อหมดปุ๊บเนี่ยตัวทุ่นก็จะโผล่ขึ้นมาเก้าข้อสีเหมือนเดิมนะครับข้อดีของการตั้งตกแบบนี้นะครับ นะตัวเหยื่อก็จะกองไปเรื่อยๆครับแตกตัวไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเราเซตเหยื่อให้มันแตกตัวไวนะพอมันแตกตัวไวก็ ตัวทุ่นมันจะมีแรงยกตัวนะครับมันจะค่อยๆยกขึ้นนะตอนนี้ยกมาสองข้อสีครึ่งละเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ ดูการแตกตัวของเหยื่อไปเรื่อยๆนะครับนะฮะเป็นลักษณะแตะเบาๆนะเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ
การตั้งตกแบบนี้นะครับตัวเหยื่อจะค่อยๆลงไปแตะพื้นนะครับในลักษณะในคลิปนะตัวเหยื่อที่เราเซตเป็นจับจีบผงนะครับจะโรยตัวตั้งแต่ด้านบนนะครับเพื่อเป็นตัวอ่อยนะตัวเหยื่อจะแตกตัวไวมากนะครับตัวทุ่นที่เราตั้งไว้ยกสูงนะครับพอเหยื่อมันเหลือน้อยลงนะครับตัวทุ่นจะดึงตัวเหยื่อให้ลอยจากพื้นนะครับจังหวะนี้แหละฮะที่ปลาจะเข้ามากินนะครับถ้าตัวเหยื่อหมดนะครับตัวทุ่นก็จะกลับขึ้นไปเป็นเก้าข้อสีเหมือนเดิมนะครับการเซตเหยื่อแบบนี้นะครับตัวเหยื่อจะแตกตัวค่อนข้างไวนะครับเหมาะกับการตกแบบบ่อเหมาชั่วโมงน้ำเดือดนะครับพอเหยื่อหมดนะครับตัวทุ่นก็จะลอยขึ้นมาเก้าข้อสีนะครับ
เนี่ยตัวทุ่นโผล่ขึ้นมาเก้าข้อสีเหมือนเดิมนี่คือเหยื่อหมดแล้วรู้ได้เลยนะครับชั่วโมงน้ำเดือดเราต้องการความไวอยู่แล้วถ้าเราตกในลักษณะไม้ตายนะครับเราไม่รู้ว่าเหยื่อของเราน่ะหมดหรือยังนะครับหมดหรือยังนะการตั้งตกแบบนี้จะช่วยได้นะครับนะก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการตั้งตกแบบ balance แตะยกสูงนะครับตั้งเก้าตกสองนะครับหรือว่า balance แตะเบานะครับแล้วก็วิธีการเซตเหยื่อนะครับเหยื่อหลักเป็นลักษณะผงนิ่มๆนะครับชุดการตกแบบนี้และก็การเซตเหยื่อแบบนี้นะครับจะเหมาะกับหมายที่ต้องการความรวดเร็วนะครับเช่นหมายบ่อเหมาชั่วโมงน้ำเดือดนะครับการตั้งตกแบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับใส่เหยื่อได้ไวนะครับโยนเหยื่อได้ไวแล้วแล้วก็เป็นทั้งเหยื่ออ่อยแล้วก็เป็นตัวปิดเกมในตัวนะครับก็ทางช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากสินค้าของทางช่องไว้รอบหนึ่งนะครับก็ชุดทุ่นของผมจะมีอยู่สี่ลักษณะนะครับลักษณะที่หนึ่งก็ ชุดสามดอกนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งงานไร้สารเบอร์สองเบอร์สามก็ตั้งตกได้ทุกลักษณะงานที่ผมเคยลงไว้นะครับถ้าชุดนี้นะครับสามารถตั้งตกได้ทุกชุดสายหน้าที่ผมเคยลงไว้ตั้งแต่ balance จนถึงลอยได้เลยนะครับแล้วก็ทุ่นบอลลูนวิ่งนะครับตัวยาวนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับการตกระยะไกลนะครับสี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สองนะครับเพราะว่ามีเม็ดโฟมด้านบนนะครับมองเห็นไกลๆเด่นชัดนะแล้วก็ตัวบอลลูนวิ่งนะครับจะช่วยในเรื่องของอ่าเวลาเราไปเจอหมายที่มีคลื่นมีลมนะครับตัวเม็ดโฟมจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับคอยซับแรงลมแรงคลื่นทำให้ตัวทุ่นมีอาการค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็
ทุ่นลอยบอลลูนนะครับแล้วก็ทุ่นตัวเล็กนะครับทุ่นไร้สารงานตกเปิดตัวเล็กนะเป็นทุ่นล้างก็ได้นะครับล้างเต็มระบบได้นะครับตัวนี้นะส่วนชุดเหยื่อนะครับก็จะมีไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับตัวนี้ตกได้ทั้งบ่อเหมาบ่อแข่งไหมธรรมชาตินะครับได้ทุกชนิดปลานะครับแล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างตัวนี้ใช้กับไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็หัวเชื้อผงแดงเหนือเมฆนะครับใช้เร่งกลิ่นสู้กับนักกีฬาที่ใช้ เหยื่อกลิ่นแรงๆนะครับเขียวเหนือเมฆนะครับใช้ฉีดติ่งขนมปังนะครับนะปลาเกล็ดขาวชอบมากตะเพียนยี่สกนวลจันทร์นะครับตัวนี้นะตกสวายก็ได้นะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวปิดเกมก็ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆกินกุ้งนะครับก็ชุดเหยื่อก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีโปรโมชั่นให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้กันด้วยนะครับก็อย่างที่ว่านะฮะการทำช่องช่องของผมเป็นช่องเล็กๆนะครับรายได้จากทางช่องไม่ได้มากมายอะไรการขายสินค้าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ช่องผมได้เดินทางไปต่อได้นะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะฮะฝากไว้อีกอย่างเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลาหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหนเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่เป็นประโยชน์กับนักตกปลาผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้ในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างสนุกสนานบ้างก็ลุยกันไปนะครับในปีนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับมีความรู้กับตู้แก้ว